จอร์จทาวน์ได้ชื่อว่าเป็นเมืองมรดกทางวัฒนธรรมที่ยังมีชีวิต หากขาดองค์ประกอบสำคัญ นั่นคือวิถีชีวิตของชาวเมืองจอร์จทาวน์ไป ก็คงสูญเสียเสน่ห์ของเมืองนี้ไปอย่างน่าเสียดาย สิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าความแตกต่างของเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม สามารถอยู่ร่วมกันได้ คือถนนเส้นสำคัญของจอร์จทาวน์เส้นนี้ค่ะ
ถนนมัสยิดกัปปิตันเคลิง หรือชื่อเดิมว่าถนนพิษเป็นถนนที่มีชื่อเสียงมากของจอร์จทาวน์เพราะขึ้นชื่อนะคะว่าเป็น Street of Harmony หรือถนนแห่งความปรองดองทำไมถึงได้ชื่อนี้มา เพราะว่าจุดที่ดิฉันยืนอยู่ด้านหลังมีมัสยิดนะคะ แต่ว่าเดินลงไปอีกนิดนึงก็จะเจอกับวัดฮินดู เดินต่อไปอีกจะเจอวัดจีน และถ้าเกิดว่าเดินต่อไปอีกนะคะ ก็จะเจอโบสถ์ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายของเชื้อชาติและศาสนา แต่ทุกคนก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติค่ะ มัสยิดกัปปิตันเคลิงเป็นมัสยิดที่เก่าแก่ที่สุดบนเกาะ Penang สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยต้นศตวรรษที่ สิบเก้า จุดเด่นของเขาก็คือโดม ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมของอินเดียด้วย ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยนั้นนะคะ ชุมชนแถวนี้เป็นชาวอินเดีย แต่ว่านับถือศาสนาอิสลาม มาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ คนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่เป็นคนเชื้อสายอินเดีย แต่ว่านับถือศาสนาอิสลามค่ะ
คำว่ากัปปิตันมาจากคำว่า Captain ในภาษาอังกฤษ หมายถึงตำแหน่งหัวหน้าพ่อค้าที่ได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทอีสต์อินเดีย ส่วนเคลิงเป็นคำที่ใช้เรียกชาวอินเดียที่มาจากตอนใต้ของประเทศอินเดีย กัปปิตันเคลิงจึงเป็นชื่อที่ตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่หัวหน้าพ่อค้าชาวมุสลิมอินเดีย คาวเดียโมฮูดิน ผู้ที่ควบคุมการก่อสร้างมัสยิดแห่งนี้โดยเขานำช่างและหินจากอินเดียมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ สร้างเสร็จเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง และได้รับการปรับปรุงอีกครั้งจนเป็นอย่างที่เห็นในปัจจุบันเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ชาวมาเลและชาวอินเดียที่นับถือศาสนาอิสลามในละแวกนี้ จะมาที่นี่เพื่อทำการละหมาด ห้า ครั้งต่อวัน โดยนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมมัสยิดและสังเกตการได้ห่างๆค่ะ
สำหรับชาวอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดูส่วนใหญ่แล้วก็จะนิยมมากันที่วัดฮินดูแห่งนี้นะคะ วัดมหามาริอามัมค่ะ ซึ่งเป็นวัดฮินดูที่เก่าแก่ที่สุดบนเกาะ Penang สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม จากด้านนอกเลยความสวยงามอยู่ที่ประตูทางเข้าค่ะ มีรูปปั้นเทพเจ้าและเทพธิดาหลายองค์ด้วยกันนะคะ สีสันก็สวยงาม ถ้าเกิดว่าคุณได้มาที่นี่แล้วเดินเข้าไปข้างในนะคะ ก็ยังจะมีเทพเจ้าและเทพธิดาหลายองค์ให้ได้บูชากันด้วยค่ะ
วัดมหามาเรียมมัมสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมอินเดียตอนใต้ มาเรียมมัมซึ่งหมายถึงแม่มารี เป็นเทพธิดาฮินดูที่ชาวอินเดียตอนใต้ หรือชาวทมิฬและชาวอินเดียที่อาศัยอยู่ต่างแดน ให้ความเคารพนับถือ เพราะเชื่อกันว่าจะมอบความอุดมสมบูรณ์ และปกป้องคุ้มครองผู้ที่อาศัยอยู่ในต่างแดน โดยผู้ที่ไปวัดนี้จะขอเทพธิดามาเรียมมัมในเรื่องสุขภาพ คู่ครอง และขอให้มีลูกค่ะ นอกจากที่ปีนังได้มีการสร้างวัดมหามาเรียมมัมในหลายๆประเทศ เช่น สิงคโปร์ เวียดนาม ศรีลังกา อินโดนีเซีย แอฟริกาใต้ รวมทั้งไทย นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมความสวยงามของวัดมหามาเรียมัมได้ สอง ช่วงเวลา คือ ตั้งแต่ แปด นาฬิกาถึงเที่ยงวัน และ สี่ โมงเย็นถึง สาม ทุ่มค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมได้มาเดินที่ถนนเส้นนี้ Market Street ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าตัวเองกำลังอยู่ที่ประเทศอินเดียก็ได้นะคะ เพราะว่ามองไปทางไหนก็จะเห็นสินค้าที่ชาวอินเดียนั้นใช้ในชีวิตประจำวันวางขายอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสารีดอกไม้เครื่องประดับ หรือกระทั่งดนตรีที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่ในขณะนี้ค่ะ ชาวอินเดียที่ย้ายมาอยู่เกาะ Penang เมื่อสักร้อยปีก่อนด้วยหลากหลายเหตุผล จะกระจุกตัวกันอยู่ที่นี่ และมาจนถึงวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ ที่นี่จึงเป็นที่รู้จักกันในนาม Little India
ในสมัยก่อนชาวอินเดียที่อพยพมาจากทางตอนใต้ของประเทศ จะมาหยุดพักที่เมืองจอร์จทาวน์ก่อนจะเดินทางต่อเพื่อไปทำงานในกัวลาลัมเปอร์และที่อื่นๆในประเทศมาเลเซีย แต่หลายครอบครัวก็ลงหลักปักฐานที่นี่ กลายเป็นชุมชนชาวอินเดียขนาดใหญ่ในเมืองจอร์จทาวน์ ชาวอินเดียที่ทำการค้าอยู่ที่นี่บอกกับเราว่า แม้ปัจจุบัน Little India จะเปลี่ยนไปมาก จากเดิมที่มีแต่รถสามล้อ มาถึงวันนี้ก็กลายเป็นถนนวันเวย์ มีรถเต็มสองข้างทางอยู่ตลอดเวลา ส่วนคนอินเดียรุ่นใหม่บ้างก็ย้ายไปทำงานที่อื่น แต่ก็มีอีกไม่น้อยที่สืบทอดกิจการต่อจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ ชาวอินเดียที่อาศัยอยู่ในย่านนี้จึงเชื่อว่า ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร Little India ก็จะยังเป็นศูนย์กลางการเจรจาค้าขาย และพบปะกันระหว่างชุมชนชาวอินเดียในเมืองนี้ต่อไป
How long have you been living here on Market Street?
Uh, about, about fifty years I've been here.
So today and fifty years ago, what are the major changes that you see?
More or less in this inner city is all the same. So that's why I've kept this shop just at this for twenty, thirty years, same. I haven't developed anything.
How do you feel about Market Street and King Street and Penang Street being called um, Little India?
It's good because then it's an identity. So you want to go buy Indian goods, you go to Little India. So you come back here. So easy to get.
Georgetown now becomes a UNESCO World Heritage Site. How do you feel about that?
I feel very happy uh, that, that they recognize this is all the old. When during those days, ship will come, people will come from the ship, they buy a lot of things here. Now all the ships are gone all by plane only.
So you think that Little India will still be Little India in the future?
Yes, yes, I think because this is the only place where all the Indians like to stay together, then easier to develop the business. You go to other place, your Indian business you cannot do. You have to be in this place only.
Yeah, it's a lovely place for the Indians to, for shopping, and the Indians all we can meet together. Any function, any festivals in Deepavali times, our Indian festival, we can see a lot of Indians are here.
Have there been any changes at all throughout your lifetime?
Yeah, now it's uh, yeah, it's now uh, improving a lot because most of the foreigners are coming into Penang.
ช่วงหน้ามาเดินถนนแห่งความปรองดองกันต่อ และมาดูว่าห้องแถวโบราณที่เอาไว้ให้นกนางแอ่นอยู่นั้น แตกต่างจากบ้านคนอย่างไร อีกสักครู่ค่ะ